สวัสดีค่ะ พบกับฮุ่ยจูรู้ฟ้าทำไมถึงชื่อรายการฮุ่ยจูรู้ฟ้า เพราะว่าฮุ่ยจูเป็นชื่อจีนของจูนจริงๆ โดยบ้านจูนเนี่ยเป็นบ้านที่เป็นคนจีน เพราะฉะนั้นจะมีการชอบแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านดูดวงมาตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านไปเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ เราเลยเริ่มศึกษาศาสตร์นี้อย่างจริงจัง โดยศาสตร์ที่จูนศึกษามีหลายแขนงมากๆ อาทิเช่นโหราศาสตร์ไทย ไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซี การดูดวงด้วยลายมือ การดูไพ่รูทำให้เรารู้สึกว่ามันครอบคลุมและแม่นยำที่สุด เราจึงเลือกมาเป็นโหราศาสตร์ไทย บวกกับไพ่ออราเคิลเพื่อมันจะได้ครอบคลุมในทุกๆด้านเวลาดูดวงให้กับแต่ละท่านโดยจูนมั่นใจว่าทุกๆคำถามไพ่จะสามารถตอบเราได้ โดยการดูแต่ละครั้งเราจะเลือกไพ่ทั้งหมด 3 ใบ เพื่อที่ว่าจะได้ขยายความในเรื่องนั้นๆได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง ซึ่งในการทำนายแต่ละครั้งจูนจะดูจากลัคนาราศีเกิดของท่าน เนื่องจากว่าการดูลัคนาราศีเกิดจะมีความแม่นยำกว่าการดูราศีเพราะเราจะต้องดูจาก 1. วันเดือนปีเกิด 2. เวลาเกิด 3. จังหวัดที่เกิด จึงมีความแม่นยำตรงกับตัวทุกๆท่านมากที่สุด
3 4
ท่านที่ไม่รู้ลัคนาราศีของตัวเอง สามารถส่งข้อมูลชื่อวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิดมาให้กับทางทีมงานของจูนได้ที่ Line @rromdchannel ตามด้านล่างนี้นะคะของท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน 2566 ขอให้ท่านตั้งสมาธิให้ดีจนขอเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ในครั้งนี้นะคะ ทางด้านการงานของท่านจะเป็นอย่างไร ใบแรกจะเป็นการงานนะคะ ใบที่สองจะเป็นเรื่องการเงิน ต่อไปจะเป็นเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ และใบสุดท้ายจะเป็นความรักสำหรับคนมีคู่ การงานสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้ บอกได้อย่างเดียวทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ดีทำอะไรก็มีแต่คนรักคนเมตตา ยิ่งถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับด้านจิวเวลรี่รับรองว่าท่านปิดโปรเจกต์ใหญ่ของท่านได้อย่างแน่นอน ในเดือนนี้การงานของท่านดีจริงๆ การเงินนะคะ ยังไม่ได้อย่างสิ่งที่หวังไว้ ถ้าใครไปกู้เงินธนาคารท่านอาจจะต้องรอก่อนนะคะ อาจจะมีการติดต่อมาในเรื่องของหลักฐาน หรือส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่มีการหยิบยืมเงิน หรือมีการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ อย่าเพิ่งวู่วามไป ความรัก สำหรับคนโสดนะคะอาจจะมีการ พบเจอกันมีการค่อยๆสร้าง ความเชื่อมั่นความรักต่างๆค่อยๆสร้างทีละเล็กทีละน้อยให้ฐานความรักของท่านมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง ตัดสินใจอะไรค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ ความรักสำหรับ คนมีคู่นะคะสิ่งที่สะสมมาปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่ยังเฉยเมยที่ยังไม่กล้าสู้กับปัญหา ในเดือนนี้โอกาสของท่านมาถึงแล้วปัญหาต่างๆของท่านจะได้รับการแก้ไข จะได้รับการเปิดเผยจะไปในหนทางที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ใบสุดท้ายสำหรับบทสรุปของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไร บทสรุปของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะในเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้สมหวังอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอย่างจริงอยากกับสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้นะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกับหลายๆฝ่ายอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็น ผู้บริหารอาจจะเป็นครอบครัวอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะอาจจะมี การทะเลาะกันเกิดขึ้นแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะเพราะว่า จูนเชื่อว่าทุกๆอย่างมันสามารถแก้ไขกันได้นะคะ ในเดือนนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์โชคดีจูนเป็นกำลังใจให้นะคะ